ตอนที่ 376 แผนการตลาดนมถั่วเหลือง หลังแยกย้ายกับจวงปี้เฉิงแล้วเจียงเสี่ยวไปก็ไปที่โรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลือง ปัจจุบันโรงงานผลิตและแปรรูปถั่วเหลืองเริ่มดำเนินการอย่างเป็นทางการแล้วโครงสร้างองค์กรของแผนกการผลิตแผนกการขายแผนกการเงินแผนกจัดซื้อฝ่ายสำนักงานแผนกเทคโนโลยีและแผนกอื่นๆได้รับการจัดตั้งขึ้นแล้วผู้ปฏิบัติงานฝ่ายบริหารระดับกลางขึ้นไปต่างมีห้องทำงานของตนเอง ในห้องทำงานของเฉินหยวนเฉาหัวหน้าลายผลิตหลายคนนำทีมโดยหยางเสวียจื้อหานต้าเหวยสวีกัวเฉียงอยู่ฟู่กุ้ยและซูตงฟางกำลังรายงานสถานการณ์การผลิตกับเฉินหยวนเฉา เมื่อเห็นเจียงเสี่ยวไปเข้ามาทั้ง6คนก็ลุกขึ้นยืน สวัสดีเท่าแก่เจียง สวัสดีเท่าแก่เจียง เจียงเสี่ยวไปยกมือขึ้นและโบกมือให้พวกเขานั่งลงจากนั้นยื่นบุหรี่จงหัวให้แต่ละคนแล้วพูดว่าฉันเพิ่งได้ยินพวกคุณคุยกันว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่ผลิตตอนนี้ยังค้างอยู่ในโกดังพวกคุณกังวลว่าผลิตภัณฑ์จะขายไม่ได้ใช่ไหม หยางเสวียจื้อเป็นหัวหน้าลายผลิตนมถั่วเหลืองเขาพยักหน้าแล้วพูดว่าเท่าแก่เจียงนมถั่วเหลืองไม่เหมือนฟองเต้าหู้แผ่นฟองเต้าหู้แท่งเต้าหู้แห้งและล่าเถียวอายุการเก็บรักษาของนมถั่วเหลืองค่อนข้างสั้น เราผลิตจำนวนมากทุกวันแต่ตอนนี้ยอดขายรายวันของเรามีน้อยเกินไปและมีสินค้าคงคลังในคลังสินค้าเพิ่มมากขึ้น เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่าอย่ากังวลไปหัวหน้าหยางนมถั่วเหลืองของเราบรรจุในขวดแก้วและมีอายุการเก็บรักษา 3-6 เดือนคุณดำเนินการผลิตอย่างสบายใจได้เลยเวลาเหลือเฟือขนาดนี้ฉันจะต้องขายหมดแน่นอน หยางเสวียจื้อกล่าวว่าถ้าเท่าแก่เจียงพูดอย่างนี้ผมก็โล่งใจแล้ว เจียงเสี่ยวไปยิ้มและพูดว่าวันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องการขายพวกคุณอยากฟังไหม อยู่ฟู่กุ้ยโบกมือผมรับผิดชอบการผลิตไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการขายผู้ช่วยเจียงคุณคุยกับผู้จัดการเฉินเถอะผมขอตัวไปทำงานก่อน ซูตงฟางพูดอย่างรวดเร็วเช่นกันว่าใช่ผมรายงานสิ่งที่ผมควรรายงานเสร็จแล้ว ดังนั้นผมจะออกไปก่อน เดิมที่หยางเสวียจื้ออยากฟังแต่เมื่อเห็นอยู่ฟู่กุ้ยและซูฟายืนขึ้นเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยืนขึ้นอย่างเสียดายเช่นกัน หลังจากออกจากห้องทำงานของเฉินหยวนเฉาเขาก็ดึงอยู่ฟู่กุ้ยและพูดว่าสินค้าในปัจจุบันยังขายได้ไม่มากนัก ดังนั้นคุณไม่สนใจอยู่ฟังหรือว่าจะขายสินค้าได้อย่างไร อยู่ฟู่กุ้ยตบไหล่เขาแล้วพูดว่าหัวหน้าหยางทำไมคุณถึงกังวลเรื่องนี้ล่ะผู้ช่วยเจียงสามารถขายถุงพลาสติกสะดวกซื้อได้ทั่วประเทศทั้งยังขายเมล็ดแตงโม5รสในราคาถุงละ3เหมาคุณยังจะกลัวนมถั่วเหลืองขายไม่ได้อีกหรือ สวีกัวเฉียงยังพูดจากด้านข้างว่าใช่แล้วหัวหน้าหยางคุณไม่ต้องกังวลเรื่องการขายหรอกเราแค่ดูแลการผลิตของเราให้ดีก็พอ หยางเสวียจื้อส่ายหัวและถอนหายใจพวกคุณช่างโลกสวยจริงๆถ้าเราผลิตสินค้าแล้วขายไม่ได้ทำให้โรงงานต้องสูญเสียแบบนี้ใครจะมีเงินมาจ่ายค่าแรงที่สูงขนาดนี้ให้เราได้ล่ะ ในห้องทำงานของเฉินหยวนเฉา หลังจากที่หัวหน้าลายผลิตออกจากห้องทำงานไปแล้วเจียงเสี่ยวไปก็พูดด้วยรอยยิ้มว่าหัวหน้าลายผลิตพวกนี้ไม่เลวเลยพวกเขาเริ่มเป็นห่วงเรื่องการขายแล้ว เฉินหยวนเฉากล่าวว่ามีแค่หยางเสวี่ยจื้อเท่านั้นคนอื่นๆดูไม่สนใจมากนัก เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าและจำชื่อได้ เฉินหยวนเฉานำขวดนมถั่วเหลืองมาให้เจียงเสี่ยวไปฉันไม่ได้ชงชาเอาละดื่มสิ่งนี้สิ เจียงเสี่ยวไปพูดอย่างชื่นชมพี่เขยไม่เลวเลยตอนนี้พี่ใส่ใจเรื่องการขายมากรู้จักเอานมถั่วเหลืองมาต้อนรับแขกแทนการดื่มชา เฉินหยวนเฉายิ้มรับเหตุผลที่เขาเอานมถั่วเหลืองให้เจียงเสี่ยวไปเป็นเพียงเพราะเขาไม่ได้ซื้อชาเขาไม่เคยคิดถึงสิ่งที่เจียงเสี่ยวไปพูดเลย แต่ในเมื่อเจียงเสี่ยวไปพูดเช่นนั้นเขาก็คิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีที่จะใช้นมถั่วเหลืองมาต้อนรับแขกในสำนักงานต่างๆเมื่อคิดได้ดังนั้นเขาก็ตัดสินใจว่าจะแจ้งข่าวไปยังสำนักงานต่าง ฮ่าฮ่า